สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยว่าต่ายทำยังไงนะคะ ก็จะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเหมือนเช่นเคยค่ะ จริงๆแล้วต่ายทำคลิปสอนการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วในหลายๆคลิปนะคะ แต่ก็ยังมีคำถามมาเรื่อยๆเลยว่าทำแล้วไม่แดงสักทีนะคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังกันนะก็คือเริ่มต้นนะคะ ต่ายเตรียมน้ำใส่ขวดนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ ขวดนะคะ ที่ต่ายเตรียมน้ำใส่นะ ขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ทุกคน เป็นขวดขนาดใหญ่นะคะ ต่ายก็มีเอาขวดใหม่มาใช้บ้าง แล้วก็นำขวดเก่ามาใช้บ้างนะคะ ขวดเก่าคืออะไร คือขวดที่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ไปหมดแล้ว เสียดายขวดนะคะ ก็เลยนำกลับมาเติมน้ำใหม่ จะเห็นได้ว่าน้ำของต่ายที่ต่ายใช้เนี่ยสีเขาออกขุ่นๆใช่ไหมคะ น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะทุกคน ต่ายใช้น้ำสระน้ำคลองนะคะ น้ำผิวดินนะ ต่ายไม่ได้ใช้น้ำประปา ไม่ได้ใช้น้ำฝนนะคะ ก็คือลองทำแล้วค่ะ ใช้น้ำประปาหรือใช้น้ำฝนเนี่ยอาจจะเป็นยากกว่าการใช้น้ำสระน้ำคลอง เพราะว่าในน้ำสระน้ำคลองเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์อยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ ก็เลยทำให้เกิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ง่ายมากขึ้นนะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ อ้าวทีนี้การใช้น้ำสระน้ำคลองจำเป็นต้องตากแดดไหม คำตอบเลยคือไม่จำเป็น แต่ถ้าตากแดดก็ดีนะคะ เนี่ยค่ะ คือได้ทั้งสองวิธีนะ จะตากแดดหรือไม่ตากแดดก็ได้นะคะ สำหรับในคลิปนี้ต่ายจะตากแดดไว้ หนึ่งถึงสอง วันค่ะทุกคน นี่ต่ายเพิ่งเติมน้ำนะคะ เพิ่งเติมน้ำใส่ในขวด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร เสร็จเรียบร้อย ต่ายก็นำมาตากไว้อย่างเงี้ยนะ นำมาวางไว้อย่างงี้ค่ะ เดี๋ยวจะตากไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าน้ำที่ยังไม่ได้ตากแดดนะคะ นี่เพิ่งเริ่มเลยนะ เนี่ยค่ะ กำลังจะตากแดดนะคะ เดี๋ยวตากไป หนึ่งถึงสอง วันจะเป็นยังไงเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ และในระหว่าง หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ที่เราจะตากแดดนะ ที่เราจะตากน้ำเปล่าไว้เนี่ยนะคะเราก็มาเตรียมตัวไข่ค่ะทุกคน การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราจะต้องใช้ไข่อยู่แล้วนะ จะใช้เป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะ วันนี้ต่ายก็จะเตรียมไปที่หนึ่งฟองก่อนนะ ตอกไข่ไปเลย หนึ่งฟองนะคะ ตอกไข่ไปแบบนี้นะคะ เราก็นำมาเทลงในขวดได้เลยค่ะ อ่า เทลงไปเลยนะคะได้แบบนี้ค่ะทุกคน ปิดฝา แล้วก็เขย่าค่ะ เขย่าให้ไข่แตกเลยค่ะ ใครทำเยอะก็ใส่ไปสองฟองได้เลยนะ อันนี้ต่ายสาธิตให้ดูหนึ่งฟองนะคะ เขย่าให้แตกดีนะ อ่า แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ค่ะ วางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ ให้เขาเกิดการหมักเกิดเป็นก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะทุกคน เอช ทู เอส นั่นเองนะคะ ตัวก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่แหละ เป็นตัวที่จุลินทรีย์ชอบนะคะ เขาจะกินก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเป็นน้ำสีแดง น้ำสีน้ำตาลหรือน้ำสีเขียวนั่นเองนะคะ ในระหว่างที่เราตากแดดน้ำที่อยู่ในขวด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราก็เตรียมตัวนี้ไว้เลยเหมือนกัน หนึ่งถึงสอง วันเหมือนกัน พอครบเวลาเราก็ได้นำไปใช้พอดี เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงระยะเวลา สอง วันนะคะ ที่ต่ายได้ทำการหมักไข่นะคะ หนึ่งฟองอยู่ในขวดนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะทุกคนว่า เราหมัก สอง วันนะ นี่ยังมีแก๊สเกิดขึ้นนะคะ เปิดฝาเมื่อสักครู่นี้ยังได้ยินเสียงแก๊สนะ นี่ค่ะ ด้านในเขา จะเป็นลักษณะนี้นะ อ่า เดี๋ยวให้ดูทางนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะมีความข้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือไข่อย่างเดียวนะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาเติม อย่างอื่นลงไปค่ะ ต่ายก็จะใช้เป็นผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ ถ้าเราใช้ไข่หนึ่งฟอง ผงชูรสก็หนึ่งช้อนนะคะ หลายๆคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้วเราเติมตั้งแต่แรกลงไปเลยได้ไหม ได้เหมือนกันค่ะ เราจะเติมผงชูรสตั้งแต่วันแรกแล้วให้เขาหมักรวมกันกับไข่สองวันแบบนั้นก็ได้ หรือจะมาเติมทีหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อสักครู่ยังไม่หนึ่งช้อนเต็มนะ แต่ขอเติมไปอีกหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็ต่ายจะใช้เป็นนมจืดค่ะ นมจืดก็จะใช้เป็นหนึ่งช้อนนะ นมจืดจะหมดอายุหรือว่ายังไม่หมดอายุก็ได้ทั้งนั้นค่ะทุกคน นมจืดนะคะ เขาจะทำให้สีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย สวยมากขึ้นนะ มีสีแดงเข้มมากขึ้นค่ะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นน้ำปลาค่ะ ถ้าใครไม่ใช้น้ำปลาก็ใช้เป็นน้ำปลาร้าก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนเช่นกัน อัตราส่วนทุกอย่าง หนึ่ง หนึ่ง ทั้งนั้นเลยนะ ไข่หนึ่งฟอง น้ำปลาหนึ่งช้อน นมหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ เขย่าขวดค่ะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ อ้าว นี่นะคะ กับไข่ที่เราหมักไว้นะ ซึ่งไข่ที่หมักไว้เนี่ยเกิดเป็นก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วนะคะ เขย่าเลย อันนี้เราก็จะได้อาหารนะ เดี๋ยวเอาไปเติมลงในขวดเปล่านะคะ ที่เราเติมลงในขนาดขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร เขย่าเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเวลาเราทำในขวดเนี่ย เวลาเขย่าก็จะง่ายนะ เราก็จะมั่นใจทุกว่าทุกอย่างเนี่ยแตกเข้ากันดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขวดน้ำที่เราเตรียมไว้กันค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูขวดน้ำนะที่เราได้เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ทำการตากทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสองวันนะ ตอนนี้ก็ตากครบเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็นำอาหารมาเติมลงในขวดน้ำของเราได้เลย แต่ก็จะเปิดฝาตั้งไว้นะคะ คือไข่ฟองเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอทุกขวดนะคะ เพราะว่าตรงนี้มี มีสิบขวดนะ แต่ต่ายเตรียม เอ่อ ปริมาณของอาหารมาไข่ฟองเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะลองเติมดูก่อน อ่ะ สักสี่ขวดก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นดินเนาะ แต่กลัวขวดล้ม ขอเติมไปก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ อาหารของเราขวดละหนึ่งช้อนนะคะ ไม่น้อยไม่เกินนี้นะ ไม่น้อยกว่านี้ไม่เกินนี้นะคะ หนึ่งช้อน ขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ใส่ไปหนึ่งช้อน บางคนบอกว่าอยากให้เป็นเร็วๆ เติมไปมากกว่าหนึ่งช้อนได้ไหม ไม่ได้นะคะ นั่นคือจะไม่แดงให้นะ ถ้าทำลงในขวดขนาด หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็เติมครึ่งช้อนค่ะยังเหลืออยู่นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ยังเหลืออยู่ แต่เดี๋ยวต่ายก็จะปิดฝาขวดพวกนี้เลยเนาะ กลัวล้ม อ่ะ เดี๋ยววางนอนไว้แถวนี้ก่อน น่าจะอีกสักสองขวดค่ะ ได้หกขวดพอดีนะคะ ยังเหลืออยู่ในนี้นิดหน่อยค่ะ น้อยมากแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เหลืออยู่ก้นๆขวดเองค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะเอาไปผสมกับน้ำเปล่าราดรดพืชผักค่ะ ก็จะไม่ทิ้งนะ แสดงว่าไข่หนึ่งฟองเนี่ยก็จะทำได้ประมาณ หกขวด เจ็ดขวดนะคะ แล้วแต่ว่าไข่ฟองเล็กฟองใหญ่นะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน อันนั้นสี่ขวดแต่ค่อยทำทีหลังนะ วันนี้มาสาธิตตัวหกขวดก่อนนะคะ สำหรับหกขวดที่เราทำนะคะ ก็เขย่าให้เข้ากันเลยเขย่าไปทุกขวดเลยค่ะใครทำแล้วไม่แดงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ คลิปนี้ต่ายทำให้ดูอย่างละเอียดเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่ายก็จะตากไว้ตรงนี้เลยค่ะ อยู่บริเวณนี้เลย อยู่รวมกันกับชุดเก่าที่ต่ายได้ทำไว้นะคะ อันนี้เป็นชุดใหม่หกขวดนี้นะ เดี๋ยวสี่ขวดที่เหลือเดี๋ยวต่ายก็จะทำอีกนะคะ เดี๋ยวขอไปเตรียมของก่อนนะ สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่มีข้อสงสัยในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ ขวดหกขวดนี้เราก็ตากแดดไว้อย่างนี้ละค่ะ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ตากไปประมาณหนึ่งเดือนนะ บางคนถามว่า เอ๊ะ พอตากไปได้สองอาทิตย์แล้วเขาเป็นสีแดงนำไปใช้ได้หรือยัง ก็ยังใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องให้เขามีอายุครบหนึ่งเดือนก่อนถึงจะนำไปใช้ได้นะคะทุกคนและและถ้าเกิดว่าเราตากไปแล้วหนึ่งเดือน ปรากฏว่าสีไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เราก็นำขวดที่ยังขาวอยู่ คือขวดที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย นำขวดนั้นนะคะ มาเทลงในกะละมังนะ แล้วก็ทำการคนนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นจุลินทรีย์ เทลงในภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเติมผงชูรสเพิ่มไปสักหน่อยนะคะ ครึ่งช้อนหรือหนึ่งช้อนแบบนี้ก็ได้ คนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็กรอกกลับใส่ขวดใหม่นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะช่วยกระตุ้นจุลินทรีย์ให้เขากลับมาทำงานอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นำมาตากแดดอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ แต่เคยลองแก้ด้วยวิธีนี้แล้วก็ได้ผลดีนะคะอ่าโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ